สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์อีกแล้ว เร็วจังเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แต่ละอาทิตย์นี่ผ่านไปเร็วมาก วันนี้เรามาเดินที่ Caerphilly Mountain สวยมาก ไม่ไกลจากบ้าน ไม่ไกลจาก town แต่วิวก็สวยไม่แพ้กับอาทิตย์ที่แล้ว ที่เวลนี่มีที่เดินเยอะมาก แล้วก็ไม่ไกลจากบ้าน จากตรงนี้นะคะ ข้างบนนี้มองเห็น Caerphilly Castle เลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่ค่ะ Caerphilly Castle นี่ ดูซิว่าเจออะไร วิมเบอรี่ ที่นี่มีเยอะเลยเนี่ยกำลังจะขึ้น ใครอยากมาเก็บนี่นะคะ บน Caerphilly Mountain นะคะ ประมาณ When will be ready for that next month?
Um,
เนี่ยนะคะ ทั้งเวิงเลย เนี่ย
no, another couple of months, I think, yet. Isn't it July?
In July yeah กรกฎาโน่นทางโน้นก็มีนะกำลังขึ้นนะคะ เนี่ยต้นไอ้เนี่ยทั้งนั้นเลยนู่นไปถึงนู่นเลยอ่ะ เนี่ยมันกำลังขึ้นอยู่ใต้ต้นเฟิร์นเขากำลังขึ้นน่ะ เยอะเลย เนี่ยนะคะ ใครอยู่ Caerphilly นะ ถ้าอยากมาเก็บนะ นี่เด้อ เยอะแยะเลยกำลังขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บถึง Upper Bargoed อีก ต้นนั้นเนี้ยสวยมากอะ What they call พี่ดา Japanese what? Japanese larch.
March.
Japanese larch มันนิ่มมากเลยอะเวลาเราจับดูนะ เนี่ยลูบดูนะ นิ่มมากเลย แล้วมันจะมีโคนนะ เวลามันต้นใหญ่ๆ อันนี้มันต้นเล็ก ซึ่งเอาไปประดับในสวนนะสวย ชอบมาก พี่ดาก็ชอบ
Yeah, Japanese larch.
เนี่ย สวยมากเลย
Pretty when you look up, up, up to it.
อืม
Look, see when you look up?
Yeah, and I like the feeling of it you know
It's nice and soft. Most most pine trees or, or these sort of trees are,
Yeah. Yeah.
are spiky, but no, it's not.
Yeah, but this one is soft,
It's nice and soft.
soft and beautiful.
I'd like to have one to grow in the pot and keep it short and bushy.
Yeah, like a bonsai.
Yeah.
นะคะเพื่อนๆตามทางเดินนี่ก็มีเนี่ย ตามทางเดินเนี่ยมีเต็มเลยวิมเบอรี่ มาเก็บเด้อ summer สาวๆ Caerphilly เนี่ยตามทางเดินเนี่ย มีตลอดทางเลย โอ้ยวิวสวยมาก Too small yet, it's not ready yet พี่ดา
Yeah, look.
มันเยอะมากนะเพื่อนๆ เนี่ยมาเก็บเด้อ แล้วให้ดูวิวข้างๆ Long way down.
Gonna come here with me again.
Yeah. <laughs>
Bells on up here as well.
Yeah. Bluebell ไม้ป่า
I've got
ลงมาข้างล่างตามอีกหน่อย เห็น castle นี่คือเมือง Caerphilly นะคะ ทั้งเวิร์งเนี่ยค่ะ Caerphilly ทั้งเวิร์งเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆถ้าขึ้นมาจากทางนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นทางขึ้นมาเลยอะต้นต้นวิมเบอรี่อะ เต็มเลยค่ะตรงเนี้ย เวิร์งใหญ่เลยเนี่ย มานั่งเก็บตรงนี้แล้วก็ดู ดูวิวเลยเนี่ย
Oh,
เนี่ยขึ้นไปถึงโน่นอ่ะ
all the way up and all the way down.
เฮ้ย ทั้งสองฝั่งเลยนะ สองฝั่งเลยเนี่ย ฝั่งนี้ก็มี คือใช่มันหมดเลยเนี่ย เวิร์งนี้ทั้งเวิร์งเลยนะพี่น้อง เนี่ย ใช่เขาหมดเลยเนี่ย เนี่ยเขากำลังมีลูกเนี่ย เต็มเลยเนี่ย เยอะมาก แค่ตรงจุดนี้จุดเดียวนะคะ
Parking space as well, look.
เฮีย ถ้ามานี่นะเนี่ย
Park on the lane by there.
จอดรถจอดข้างล่างนั่นก็ได้ จอดรถตรงข้างล่างนั่นน่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยนะคะ เดินขึ้นมาเลยเนี่ย เราก็จะเจอต้นวิมเบอรี่ตรงเนี้ย ใช่เขาทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย เยอะมากเนี่ย เนี่ย เวิร์งนี้ทั้งเวิร์งเลยเนี่ย จนขึ้นไปถึงข้างบนนู่นน่ะ เนี่ย ใช่หมดเลยพี่น้อง เยอะมาก มาเก็บเด้อ เดือนกรกฎาเนี่ย มัน ready พอดีเลยเก็บเลย ให้ดูใกล้ๆ เขากำลังมีลูกเต็มเลย เนี่ยอีกสองเดือนก็เก็บได้
Oh, oh my word.
มันเยอะมากอะเพื่อนๆ
Go on, follow, follow the filming.
Yeah, I'm follow you now.
I follow, yeah.
Yeah. เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ใช่เขาหมดเลย โอ้โห ดู
There's more on the side.
เนี่ย
Get all the way up. There's another big lot up here.
ตรงโน้นอะใช่หมดเลย ต้นวิมเบอรี่หมดเลยอะ เนี่ย สองฟากฝั่งเนี่ยเลย สองข้างทางเดินขึ้นเนี่ย ใช่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมานั่งเก็บตรงนี้แล้วก็ดูวิวสวยๆไป ห่อข้าวมากินส้มตำอะไรก็ว่าไป หรือจะมาทางนี้ก็ได้นะคะ มาตามถนนใหญ่นะ แล้วก็จะมี ผับอยู่ตรงเนี้ย ที่ขายน้ำขายอาหาร แล้วก็มี car park อยู่ตรงนั้นด้วยนะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ถ้าไปต่อไปก็คือเข้าคาร์ดิฟอะ มีที่จอดรถอะไรสะดวกสบายค่ะ แล้วก็มาเดิน แล้วก็เดินขึ้นมาจาก car park ตรงนั้นนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา ตรงไปทางนี้นะคะ ก็จะเห็นป่าวิมเบอรี่นะคะ เดินไปตรงเนินสูงๆตรงนั้นอะคอยลงไปโน่นก็ใช่เลย คอยลงไปตรงโน้นนะคะ เนี่ยเนี่ยเดินขึ้นไปเนินตรงนี้ เดินหลังเนินลงไปตรงนั้นอะเดินตรงไปตรงโน้นก็จะเห็นเลยป่าวิมเบอรี่